หญ้า
หญ้าหวานค่ะ
เขาเรียกว่าหญ้าหวาน มีขายร้านขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งพังโคน เอาไป ชง
แทนน้ำตาล
อ๋อชงกับน้ำตาล
ชงแทนกินแทนน้ำตาล
กินแทนน้ำตาลมันจะหวานใช่ไหมฮะ
มันหวานค่ะ
อ๋อหญ้านี่ปลูก ใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะมันขึ้นธรรมชาติ ปลูกเนาะ อ๋อปลูกเนาะเขาเรียกว่าหญ้าหวานตรงนี้ พังโคน
อันนี้พี่เอาใช่ไหมครับ
ฮะ
ถ่ายได้แล้วใช่ไหมครับ
ถ่ายแล้วครับวิธีการทำ
ครับผม
ร้านขายอยู่ปกติขายที่ไหนบ้าง
ขายโต้รุ่งอย่างเดียวเลยครับ
ขอตัวขายตรงนี้นะ
ครับผม
เขาเรียกว่าขนมข้าวเปียกปากหม้อ
ข้าวเกรียบครับผม
ข้าวเกรียบปากหม้อเวียดนาม
ครับผม
ต้นตำรับที่ว่านงามขวดปึ๊บเลย นี่นะ ขายเฉพาะตรงนี้นะไม่มีร้านที่อื่นไม่ขายอยู่นี่เลย ขายเฉพาะที่นี่ที่เดียว
หมายถึงว่าไงครับ
หมายถึงว่าให้ขายไม่มีหน้าร้านที่อื่นไหมมีไหม
ของผมนะครับไม่มีครับขายที่เดียว
ไม่มีขายอยู่นี่ที่เดียวอ๋อฮะ
ครับผม
ขายอยู่นี่ทุกเย็นเป็นตะโร่โต้รุ่งของพังโคนตรงนี้
ครับ
มาอุดหนุนครับผม นี่น่ากินมาก เนี่ยจริงๆผมก็ชอบกินอะแบบนี้แหละแต่วันนี้ผมไม่ได้ซื้อ กินทันนะ อ๋อแค่นี้เสร็จ ครับ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่จะแต่งเสร็จยัง
ใกล้แล้วค่ะ
เอาใกล้เลยไหมเราต้องใส่ไส้เอาอบแป้งให้ไอ้นั่นก่อน
ค่ะ ค่ะ
อบแป้งเอาแป้งให้
แป้งมันสุกก่อน <laughs> ค่ะ
สุกแล้วก็ค่อยใส่ไส้อีกทีแล้วใส่เครื่องไป รอก่อน เอาสักแผ่นหนึ่งลองดู <laughs> เดี๋ยวปากหม้อขายอยู่โต้รุ่งพังโคน ขายเริ่มจากกี่โมงถึงกี่โมงครับตรงนี้
4 โมงครับผม
4 โมงเย็น4 โมงเย็นแล้วตลาดวายประมาณกี่โมง
ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ
2 ทุ่มหมด 2 ทุ่มอ๋อฮะ โอ้มันจะฟูแบบเนี้ย นี่เลยแล้วก็ใส่
ใช่ค่ะ
ไส้คือห
ใส่หมูสับกับหอม
มูสับกับหอมนี่คืออะไรฮะ
หมูยอครับผม
ไอเนี้ย
หอม
หมูยอ
อ๋อหมูยอใช่ไหม
เจียว
หมูยอกับกระเทียมดองกระเทียม
หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็ นี่คือได้ตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
อ๋อได้คือที่พันเนี่ย
อันนี้แบบห่อไข่ค่ะ
อ๋อห่อไข่อ๋อแบบนี้เขาเกี่ยวห่อไข่ อ๋อน่ากินแต่นะ ห่อไข่ห่อไข่กล่องเท่าไหร่นะ
ได้แล้ว อันนี้40 บาทครับ
อ๋อ40 บาทห่อไข่ขนม โอ้มีทุกอย่างเลยอันนี้เขาเรียกว่า
แบบธรรมดาครับผมปากหม้อธรรมดา
แบบธรรมดา อันนี้ห่อไข่ใส่ไข่ด้วยอ๋อประมาณนี้เองห่อไข่ประมาณนี้
ครับผม ครับ
โอเคมาอุดหนุนได้อยู่ที่โต้รุ่ง พังโคน ขายทุกวันถึงเย็นตั้งแต่ 16 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม โอเคร้านน้องคนนี้โอเคครับพร้อมครับ
ครับผม